ไปนะโอเคมีขาดราม,ม่าสนันเลยค่ะหลากหลายเรื่องราวเลยสำหรับการเป็นชมน้าสงขาครังนี้ <c oughs> อยากจะเคลียดเองไงบ้างคะโอเคเมื่อกี้ค่ะไปรับคุณนวัตค่ะคุณนว <c oughs> ัตพอขึ้นรถปมนั่งโปง๊คุณนวัต <c oughs> พูดเลยบอกว่า <c oughs> ไม่ต้องเครียดนะ <c oughs> ดราม,ม่ามันเป็นของหวานของพวกเราอยู่แล้วก็เลยโอเคก็ก็ถามว่า เครียดไหมก็ไม่เครียดเลยค่ะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองกําลังทําอะไรแล้วก็รู้ว่าตัวเองมีเจตนาอย่างไรก็ก็ก็ไม่ได้เครียดค่ะก็เข้าใจเข้าใจกับดราม่าแรกเลยที่มีได้มีการออกมาไลฟ์แล้วมีการวิเคราะห์ถึงนางงามแฟนนางงามบางคนว่าเหมือนแบบเหมือนมีเฉพาะเออไม่เหมาะสมที่จะออกมาวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็จริงๆมันเป็นก็ยังถึงตอนนี้มันก็ยังรู้สึกว่ามันก็เป็นความคิดอ่าเฉพาะบุคคลนะคะสำหรับตัวเองก็คือเจตนาของตัวเองก็คือ แสมมติว่าทุกคนจะสังเกตนะคะก็คือแต่ละวันน้องก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ละวันก็คือน้องก็จะไม่ใช้คนเดิมอันนี้ก็คือสําหรับตัวเองนะคะก็คืออยากที่จะให้น้องได้แสงอ,อ,อย่างแบบเขาเรียกอะไรนะผา,าก่านแล้วก็สําหรับตัวเองเองค่ะถามว่าทําไมถึงออกมาพูดแบบนั้นนะคะทำไมถึงออกมารีวิวค่ะเพราะว่า ในวันแรกค่ะที่น้องมาถึงการที่สนามบินค่ะในวันแรกวันที่9มีนาคมนะคะก็แหวัน้นเนี่ยตัวเองคือไปต้อนรับน้องๆอ, <ừ. S 1> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแบบยืนอยู่หน้าสดุดแต่ไม่มีใครรู้จักเลย <c oughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอเอแอบคิดในใจว่าก็มันก็ยังเหมือนเดิมหรือ <c oughs> มันก็ยังเป็นดาม่าเหมือนเดิมก็คือว่าแอบคิดในใจว่าเอ๊ะแล้วแบบทำไมถึงแบบ มาอยู่สงขาแล้วทําไมถึงแบบไม่รู้จักเจ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <c oughs> มันก็เลยเริ่มเป็น,น<อ>ทางแรกอเออไม่ได้น้อยใจค่ะไม่ได้น้อยใจเพียงแต่รู้สึกว่าเออถ้าเป็นเราค่ะเราจะทํากันบ้างอ่าถ้าเป็นเราเราจะทํากันบ้างว่าเออพีดีโพสิตี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนที่บอกก็คือมันต้องแบบมันต้องเป็นสิ่งนี้แบบ มันต้องรู้สึกได้ว่าเออเขาต้องมาต้อนรับอยู่แล้วใช่ไหมคะ mm hmm. ในวันที่มาถึงอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่จะต้องทําสิ่งแรกก็คือเออเข้าไปทักทายเจ้าบ้าน mm hmm. อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีความรู้สึกว่ามีแบบเยอะค่ะที่น้องแบบไม่ไม่ได้รู้จกักอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันก็อันนี้คือครั้งแรกที่ไลฟ์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ mm hmm. อะไรยเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือมันก็ได้แบบ มีดราม่ามาเรื่อยๆพอเราเริ่มที่จะเคลียรเรื่องนี้<ม>กลายเป็นว่าในคาพูดของเราบางคำอะค่ะมันก็เชื่อมโยงไปยังดราม่าอื่นๆ<ม>อ่าสําหรับคนที่ก็ไม่ได้พอใจอยู่แล้วมันก็เลยบอกว่ามีดราม่าไปเรื่อยๆ<ม>ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ก็จะพยายามไลฟ์ให้น้อยที่สุดนะคะ<ม>เพื่อที่จะลดดราม่าแต่เหมือนเมื่อคืนมันก็ต้องไลฟ์อีกอยู่ดีค่ะเพราะว่ามันมีความเข้าใจผิดแบบ ใหญ่โตมากๆค่ะใช่ค่ะ,คะเรื่องก,การโหวตก็คือมันมีความเข้าใจผิดด้วยความที่เหมือนที่บอกก็คือกองมิสแกนงสงขากองอำนวยการนะ่ค่ะอยู่ที่ล็อบบี้ซึ่งมันโอเพนมากๆค่ะมันโอเพนมากๆแล้วมีน้องแบบเอฟซี C ของทุกด้อมเลยอยู่ตรงนั้นตรงล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเราก็เอ้ยสงขลาจะปกรถแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกเราก็บอกน้องอในด้อมสงขาที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าเอ ของสงค์ก็คือเดี๋ยวจะคูณสามให้ mm. ในฐานะที่เราเป็นพ mm. ีดีแต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะโหวตให้น้องเลยโดยที่ mm. น้องแบบไม่ได้พยายาม mm. หรือว่าด้อมเองก็ไม่ได้แบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าถ้าด้อมโหวตมาเท่าไหร่เราจะคูณสามให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเออดราม่าอีกรอบหนึ่ง mm. ว่ามันไม่เหมาะสม mm. ดราม่าว่าก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าออทุก ทุกจังหวะด่มีคะแนนเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะแบบเป็นนางปาาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นนางป่าแต่จริงมันไม่ใช่ค่ะที่มาที่ไปก็คือด้อมก็คือเราพูดไปก่อนที่คะแนนมันจะออกมาเพราะคะแนนเราไม่ซ้ำด้วยซ้ำเรามีแอคเนิงที่ทําซึ่งตรงนั้นนะ่ค่ะทุกคนไปดูได้เลยคือทุกคนก็เห็นไงนะคะ oh. พี่ปอนยอะไรก็คืออยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือเราก็แจ้งไปว่าถ้าด้อมปวดมาเท่าไหร่เราคูณสามให้ซึ่งที่เราคูณไปก็คือมันก็เป็น คะแนนจริงๆที่เขาทำกัน,นล้วเราก็คูณสามตามที่เราพูดแล้วก็รักษาคำพูดอย่างเงี้ยค่ะแต่มันกลายเป็นว่ามีเนาะก็แบบเด้งมาทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะที่เราทุ่มบทไปเราไม่รู้ว่าคะแนนมีได้อยู่รนดับใช่ใช่ค่ะไม่รู้เลยค่ะค่ะมีมันเหมือนแบบว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสเราต้องเหมือนมีการปลับรูแปแบบ้วเพราะว่าหลายคนเขามองว่าจริงๆแล้วอ่ะมีน่าสามารถใช้สิทธิโคตา้าการเป็นจาภาพได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องมาอยู่ในกลุ่มของการโหวตอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ไม่ได้อยากให้น้องมีอภิสิทธิ์ขนาดนั้นค่ะก็อยากให้แบบทุกคนเท่าเทียมถึงแม้ว่าสงขาจะเป็นเจ้าภาพก็ยังอยากที่จะให้มันเป็นการแข่งขันที่มันแบบเท่าเทียมเสมอเสมอเท่าเทียมกันค่ะอืมก็เหมือนครั้งนี้เราอาจจะคิดเขาเรียกว่าเหมือนกันคิดรูปแบบนี้มันแบบว่าอาจจะพลาดไปนิดนึงใช่ตอนนี้พีดีแล้วแบบว่ามีเวลาที่มีจะ ไลฟ์มีต้องแบบว่าปรึกษาพี่ดีท่านอื่นก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบว่าเริ่มมีคนแบบว่าทักเขามาค่ะหลายคนด้วยความเป็นห่วงยางมีมองว่าวันนี้เพิ่มจากสามรางวัลเป็นหกรางวัลคิดว่าจะมีดราม่าจะมใช่มากต้องแสดงความยินดีนะคะกับคนที่เขาได้เพิ่มใช่ไหมคะจริงๆเอาดีๆมันก็มากกว่าหกได้สามใช่ไหมคะอันนี้มันก็ยังยากอะหกอะ ก็เหมือนมีอหา่จะาเขาเรียกว่ามืนให้รางวัลกับน้องๆเพิ่มด้วยเพราะแต่ละคนก็คือเต็มที่จริงๆใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ตลอดการเก็บตัวที่สงขาเราจะออกมาเคาะสามคะแนนทีู่ีที่สุดที่เราชอบทุกวันเลยค่อตั้งแต่วันที่9จนถึงเมื่อคืนก็ยังก็ยังเคาะอยู่ก็ยังเคาอยู่แต่ว่าพูดเสมอว่าอันนี้มันคือ ความที่เห็นส่วนบุคคลเพราะในวันที่ตัดสินจริงๆก็ไม่ใช่มีเราที่เป็นกรรมการคนเดียวมันก็ยังมีกรรมการท่านอื่นที่เขามีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆก็มาเป็นกรรมการร่วมกันค่ะนจะทุ่มจะเป็นแม้กระทั่งป้าๆเรานะคะก็ก็ยังช่วยใช่ไหมคะยังช่วยเลือกหลังจากนี้จะมีการทุ่มแล้วก็แบบโบวตให้แบบส่งผ่านเราไหมคะก็ตามความเหมาะสมนะคะก็ถือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ จะทำในฐานะของพีดีจังหวัดสงขลาคนหนึ่งคะะะ่ะโอเคขอบคุณค่ะ